ถือบังหงขึ้นเที่ยงนะพี่น้อง ตอนนี้จนสิสองโมงเนาะตอนที่บ่ายสอง อันขึ้นแต่ให้หน้า บิดตัวนี้แหละพี่น้องเด้ ก็พอได้กินพี่น้องเอ้ยบักหุ่งก็ได้เด้เริ่มกินบักหุ่งอีกแล้ว <laughs> บ่มีแนวกินก็สิประมาณนี้พี่น้อง บิดบักหุ่งเซาะตำ แล้วก็สิไปดังไผ่ก่อน จุยจีหนังบ่ เอ้ย เฮ้ยบ้านกินแล้วก็เพาะขึ้นเลย อ่า เว้ยกูสิกินไก่นี่แล้ว
ที่เราจะไม่
ป้า พ่อมึง จะมาเบิ่ง กูหึนเด้กูหึนเด้ มาจักทางลงบาดนี่มึงเบิ่งกระสอบเขา
ขนาดโปกเมียนะเนาะ
มึงเบิ่งอ้าพี่น้องเอ้ย
จังควงอะไรได้
เบิ่งดูพี่น้องโป๊กกับขี้ยานี่นะสิว่าได้ซะความมันควงนะขากินมันหมดนี่ซะบ่ มันสะอาด
ปุ๊บปุ๊บขี่ไก่กับพวกขี่ไก่
เจเดเจตวนเจดำน่ะเอาลานเมื่อนอนพี่น้องกระทินนะต้องใส่ขึ้นน้ำปลา เจตวนกำลังเผาหนัง ตำหุงแล้วเรียบร้อยพี่น้อง หมากหนึ่งพอดีได้เครื่องโขกพี่น้องจ๋าพอดี อันนี้ทอดเนื้อสุดท้ายเนาะเนื้อเดียวที่เห็นซองกระตุกนั่นแหละเบิดพี่น้องเลือตัวนี้เนาะ
เรากินได้ไปติ
กินได้เป็นถิดเจตวนคุ้มค่าขนาด ขอบคุณพี่คนสวยใจดีมากๆนะคะ ตำมะหุงหมากหนึ่งพี่น้องอาหารเที่ยงแล้วก็จีหนัง
มามาเคียง
จังนี้จีหนัง จีหนังงัว คุยตำบักหุ่ง เดี๋ยวสิข้างบนหนึ่งตันไพ่ ติดอยู่ไว้ร้อยนะ บ่ายโมงกว่าสิข่าวซองนะพี่น้อง
เหมือนลงไปกับตัวเลย
ขึ้นมาว่า เจดำกับกระทินบ่อยู่เทียงไก่ขึ้น จอกระสอบขาวหมุนเบิดเลย ขึ้นมาเด้อกินอยู่เทิงเทียงได้ มันล่มกินบ่ได้อยู่ลม ย่านั้นกล่องตีลังกา ฮะ <coughs> บ่เอาบ่ได้บ่เฮ้ย บ่เอาก็บ่ได้บ่เจะคือบ่หาคนเอาซะ
เอาบ่ผมเอาแล้วจะว่า
บ่มีผู้เอา
ถามบ่วิทย์แล้วแล้วเอาก็
โอ้ สิบ่เสียเงินอีกแล้วเนาะ ยังบ่มีเงินอยู่ มามาขึ้นมานะแม่ แล้วละได้บ่ได้ยากได้ หุ่งก็ตำเรียบร้อย มันไม่ยากเลย ขึ้นมา กินข้าวแล้วก็ลงฮดบักโม่ต่อพี่น้อง เบิดมือเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ออกแต่สวน <coughs> แบ่งให้อีหลากับป้านะสักหน่อยค่ะเขากินบ่หลายดอกเสาเขาก็จี่กิน อ้าวขึ้นมาละแม่
มาหน่อยแม่เฮ้ย
อ้าว
ให้มาเด้อ
บ่ต้องเด็ดเด้อให้เทิงเด้อ ปลาเท่านั้นละ
ไปมาหัว
ตัวให้เทิง
ขึ้นมาละแม่
มันไม่มันยังเมื่อยังเที่ยว
มันยังเหมื่อยยังเพียบอ่ะ
ไปมาหัวคน
มันบ่ายโมงกว่าเลย
เฮ้ยกระทุกหน้ามัน
พอนย่ามแล้วก็กิน ลูกน้ำมาเลยเฮ้ย พากันกินข้าวสวยนะก็มัน สิขึ้นมากก็ต้องได้หมุนพี่น้องเพราะว่า
เฮ็ดคือว่านนี่นะกินข้าวทุกช่องเทื่อ
ต้องเสือ
มันจังบ่เปลืองเนาะ
นี่เขา
แม่นอยู่ได้
ร้อยอันนี้ร้อย
กินไอ้ร้อยบ่ สวัสดีครับ ประหยัดเอาบ่
ประหยัดนะ กินไรกับเบิด
อืม เมื่อว่าป้ากับร้านเขาบอกกินจะมากินข้าวเลย
ใช่
จะกินยังครึ่งถ้วยอยู่นี่
มาเด้อพี่น้อง
แม่นบ่
กูกินผู้ชองผู้ละอัน
อ่ะก็เขามันบ่ายโมงกว่าเลยเฮ้ย
ไอ เห็นชินบ่
ที่บ่กินนะ
คันป้าน่ะบ่ทันกินจังได้อีหลอย
โอ้ยป้าเอา
กินผู้ละสองอันหนึ่งกับพี่ไอ้มึง
กินแพง
มาแล้วพี่น้องตำบักหุ่งใส่
กินแล้ว
เออเจ้าเห็นเขากินจะบ่
มะกอก
อ่ะ
ไป
โบเห็นกับอันนี้นี่มันบก มันก็กินเครื่องถ้วยพวก
ตอนมึงกินไก่วันน่ะได้
แมวเอาไปกิน แมวเอาไปกินนะ
บอบอบอ
แมวกินไปน้องแมวสองตัว
แม่ท้องโตเหรอ
บ่อีน้อยกินอีน้อยกินกันยังวะ
เราเห็นบ่
โอ้ยมันบอกมันบ่ต้องเอิ้นเด้อมาส่งเขาเลย
มันบอกข้างบันได
อืม
บอกวังนึงนี่แหละ
โทรมาเขาจะเอา
บ่นะไปไปซื้อของ
บอกมันอยู่นะฮะ
ทำเพิ่ม
เอาสบายดีท่านผู้ชม
นี่
ของกูกินกูละ
เดี๋ยวมันเป็นแม่กับทำเริ่มงานนอน
กูกินกูละปิ๊กกู ต้อง
นั่งเข้มเข้มด้วย
จะฮักเล็กนะ
อืม
ไอ้หง
มันก็
อืม
มันไปไหน
มันจะกินกัน
อืมบ่เสียไพ่เด้อฮะ
โอ้ย
อืม
จะตอบมาเลย
งัวเต็มอยู่
แบะยันแต่แบะกันง่วงบ่ได้แล้ว
โอ้ยแบะมันไปคืดว่ามันสิยาก
เอ้าก็ยังว่าย่านแต่แบะ
เนี่ยมันก็ตัวมันก็จะหมดเนาะ
โอ้ยเบิ่ง
มึงอู่อีตัวอู่ใช่แล้วมึง ถ้าหถ้าหนังไม่ห่มดูนะ อ๋อ เย็นหนาว อันนี้หัวใจหมู อืม
บุญเก็บพักลงมาเออ
เอาครับ
บ่ห่วง
มันเลิกนะ
ป้อยผู้ชี้เขาเลยเนาะมันสาด จนแขวจะฮัก
บ้านก็สิติดไว้ ไปซีน้ำไผก็สิติดเบิ่ง
อืม ส่วนให้โทรหาพ่อแอ ลืมโทร
ตัวอย่างเลย
เขามันลืมกันหลายโลเลย
เออไปเอง
อีดำจะขี้เขา อีดำให้โทรหาพ่อแอ
สิติดเบิ่งข้าวสารนั่น เอามาแล้วมาติดเบิ่ง มันขาดกันเกินกันหลายไปห้อยบ่ดีแล้ว
เขาเจาะเขา
พูดว่า
เขาเจาะบัวเด้อ
อืม
พูดว่าเขาชี้อยู่บ้านน้องเขาชี้บ้านน้องเรียนกันไปสิบโล
นั่นคำเป็นยัง
เขาเรียกเอาใส่หมูเขาดิ
เขาเรียกที่กันเม็ดน้อยๆ
เขาจะห้ำมันเด้อ
อืม มันเขาส่งเราไป
ผู้เขาที่เขาสี่สอบเนี่ยเขาช้อนช่องสอบ อืมพี่โก้
เราอย่างว่าที่ต่างกันเลยของเรา
สองร้อยบาทผม นั่นน่ะ
นะ
พอตัง
อืม
สี่เม็ด
เซน เซนสี่
แสนเช้า
แพงค่ะ
บอกแค่ว่าสี่เดือนบบุ
ก็คือ
จะช่วยเรื่องจะเคลียร์ป่ะ
อืม
ก็เพื่อนลอย
จะจ่ายช่วยป่ะ
ทดต่อ ใช่ที่นั่นนะครับ
จะเคลียร์จะคือขายแพงฮะ
อืม
เม็ดละห้าสิบบาท
หาตั้งที่มาห้องใส่น้ำพี่น้อง
จำ
ยัง
เฮ้ย
อืม
เผ็ดนะใช่
อยู่เพชรด้วย
งงหมากเดียวได้เลย เอาบิ๊กหน่อย
นะฮะ แค่เอาทุ่ง
เขาจะจำเบิดหมากเดียวเลยทั้งแกงทั้งหยัง
พักผมบอกเก็บมากิน
หมดเลยครับ
เนาะ
พักบางงาม
ผักชีผักกาด
พาก็บอกขายเขียนเนาะเนาะ
เว้ยไปหาอะไรหาหน้ามาเขียนหน่อย
จนหน้าแก้มใช้บัวครับ
บ่ได้ยินบ่เสียงอัน
พักที่
อืม
จักลมแห้งโพดแห้งแล้ว
เขียด เขียดอันมักน้ำมัน
มันยินอยู่
บ่ได้โทรตามมีจอยครับ
โอ้
หาโทรก็สิเอามา
อ๋อ
โอ้แล้วมา
บ่แต่
หาตัว
หาตัวก็สิหาเราอยู่ที่ปั๊ม
อืม
จำบึ้งเลย
อืมบึ้งบ่จักหรอก ตั้งแต่มึงเล่า
อืม
ไปหาพึกตั้งแต่ วิ่ง
จะอยู่ไซน่ะเด่น
เดี๋ยวแตะ
แต่นี่จังหวะ
โอ้ย เราเห็นคักบัดนั้นเราได้ลิงกัน
หาสิ่งที่หาละ
หากี่ที่
ลิงจะพอนะ
อืม
เห็นบ่ได้บ่
พอหายตัวหนึ่งได้ลิง
อืม
พึกได้
เมื่อเราประกาศยังไม่ประคบชาวบ้านยังไม่ครบยังหน่อย
ลิงรุดลิงรุดอ่ะ
ลิงรุด
เราก็จับได้นะ
มันคือหายจำเนาะ
แม่ขอเขาเลี้ยงลิงเหรอ
เอา
หืม
เรื่อง
ไปนั่นเลยเพิ่นเลี้ยงลิงเพิ่นบ่มีเวียกเนาะ
เรื่องวิ่งอย่างจะคิดก็เห็น
มันมาถือกันนะกูกู ลิงเห็นกูแหล่จะโลดยังไงก่อน
เสี่ยวมันเลย
บ่ถือกันแต่นะมา
แต่ว่า
บอกว่าแบบมันเป็นเนาะ
กูเห็นลิงกูบอกไว้กู
อ่ะให้ทุกประมาณอื่นเนาะก็ได้
อยู่ใกล้ๆกูยังแหล่ใจ
เอาเลย โอ้แขวดีมัน เออมัน
เอาหนาวอยากกินสดร้อนๆนะเฮ้ยคือจะแบบ แกงหน่อไม้เอาหน่อย
ไม่ปลาดำไปห้าก่อเดียวนั่นโบราณ
มามาโว้ย
หวยบ่
อืม
เออบ่ชุกบ่นี่คือบ่ค้า
ให้กับขิงเสานะ
อืม
เรือตะกะโอ้ย
กูมาบ่สั้นนะ
มาเอาตั้งบอกก็สั่งจะบอกไปหามาหุงมาตำ อืมพอเดี๋ยวกินเยอะ
อยู่หลังบ้านจ้ะ
กินห้อยบนเขายัง กินนั่งขามืด
คำโบราณเขาว่าถือได้
หิวหน้ามดมัน หิวหน้าห้องโม่มากระโพกมันเซ่ให้หน้าลงให้หน้าพี่น้องลมผัด
ลมแห้งนะ
ลมแม่งนี่เหรอ อุ้ย
สองมือเลยเนาะแห้งเนาะ
มันจะเบิดแล้วบ้าง
ธรรมดามกลางคืนมันบ่แห้ง
มันนาวมันไม่ได้เป็นท้องทีแต่ว่า
แต่หนาหนาวแห้งเลยมันหอนนะ
น้องเขาก็ได้
ความเนาะ
มันหาหกโมง
เขตอาตากันเนี่ยอาอาตายังไม่ได้เห็นคนนี้นะ ก็ขาดอะไรแล้ว
อืม
อันนี้แห้งอันนี้น่ะ
ว่ามอนบ่เขาเอาอีกว่าอีกบ่
โอ้ยเดี๋ยวมันออกมาใกล้แล้วเห็นหนาลูกแล้ว เอาเราขาเองปุ๊บเลย
อืม
เหมือนมาก
นี่การรับลูกเป็นผู้บ้าหมดแล้ว สิบปีแล้ว เจตนาขาครับ
เนี่ยกรอบแห้ง
เนี่ยแข็ง
เก้าปีที่เรียกออกมา
ขายเพราะ
บ่หอดสามปีแล้ว
เจ็ดสิบปลาย เจ็ดกับแปดปีขึ้นเมื่อ
ถ้าอันนั้นคู่กันยังจะออกมา
แปดปีขึ้นเมื่อ
ไปขอคนตายนะ
อืม
อืม
อ่าอิ่ม
เขาเล่
มันได้เป็นนายหมู่เป็นทำคนดีอยู่คุก เป็นคุมลูกเนาะ
หากบุ้ยไทยแลนด์แล้วนะแต่มึงมึงไม่กันพอกัน
ต้องบริเซียป่ะ
นะครับแปดปีขึ้นเมื่อ
ต้องบริเซียพอปีเนาะ
มันเสียเนาะ ไม่จะพออีกแล้วนะเขาบอกจับกินจะเถื่อ
มันหลายปวดบ้าง
สามปี
มันหลายปวดบ้าง
งูตัดเสียเสีย
เออนี่แล้วเขา
เช็คแถวพี่น้องเอ้ยอย่าบางที
จบปีทำสามปีบ่
ว่าสามปีอะสามปี
มันยอมหับ
ยังเมื่อยยังบ่เศร้าเมื่อยใช่พักกันกินข้าว
เราเป็นยอมหับแล้ว
ลูกก็ดี
พอกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะติดชมพี่น้องสบายด
เราเป็นยอมหับ
จับหนักมาเลยนะ
ี หึ
เราเป็นยอมหับเหรอวะ
อืม